ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาเล่น Cookie Run ตัวคุกกี้ชีสเค้ก มีคนขอมาครับว่าเงิน 47,000 ที่ผมเล่นได้ มาเล่นกันยังไง ผมก็ใช้เซตนี้ครับนี่ก็จะเป็นเซต เสียพลังงานช้าลง 3% ผมใช้แทนถ่านเพราะปกติแล้ว ใช้แทนถ่านไฟฉายใช้ถ่านไฟฉายแก้ขัดก็ได้ครับเพื่อจะได้ถึงโบนัสเร็วๆ แล้วก็ โดนัท Wonder Donut อันนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่ก็เลยทดลองเล่นดู ลองเก็บตังค์ในสไตล์ผมดูแล้วกัน ผมเก็บมาได้มากสุดก็ 47,000 แล้วก็ไปลงในเว็บ ให้อวดคนอื่นเขาดูพอดีว่ามีคนอยากจะเล่นตามผมก็เลยอัดคลิปมาให้ดูครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ดูไปแล้วกันครับใครไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ครับ ชีสเค้กแล้วก็แมว speed +5 combo จะการจะได้ speed +5 แล้วก็อาบังครับผัดอาบัง ที่เหลือก็แค่ จับครับ มันได้เหรียญ2เท่า นี่ครับผมเล่นในโหมดอังกฤษเหรียญ2เท่าจะเป็นโหมด double โคนหรือคอนเนี่ยแหละ ช่างเถอะ ผมจะใช้นาฬิกาวิ่งให้มัน ได้นานขึ้นครับจะได้ถึงโบนัส ในจุดที่ผมตั้งใจไว้ด้วยแล้วก็ไม้ผัดแค่นี้ ส่วนอย่างอื่นผมไม่เอาครับ EXP เวลก็เต็มแล้วเริ่มเลย ผมมีวิธีเก็บตังค์หลายวิธีนะครับใครสนใจก็ ดูไปบ้างก็ได้หรือใครอยาก ได้วิธีเก็บตังค์แบบอื่นก็สอบถามผมมาได้ถ้าไม่เข้าใจจะพยายามอัดคลิปให้ดูแล้วกันครับ พยายามเก็บซอง นี่ครับฝึกเล่นแม่เหล็กเดี่ยวครับผมเล่นในคอมครับก็กระโดดไม่ค่อยถนัด อาจจะเก็บไม่ครบอะไรบ้างก็ช่างมันพยายามเก็บเหรียญทองครับ ถ้าเหรียญเงินไม่ได้เก็บเหรียญทอง ผมพลาดแล้วเหรียญนึง พยายามหลีกเลี่ยงแม่เหล็กครับจุดไหนนี่ครับมันจะมีผลต่อเยลลี่สีเหลืองแบบเมื่อกี้ ถ้าไม่มีเยลลี่สีเหลืองไอ้เจ้าแมวนี่ก็ไม่ทำงาน ไม่มีผลนะครับกับหมีเหลืองหมีชมพู แนวนี้มันจะให้แค่เฉพาะเยลลี่ นี่ครับ ตรงไหนงดเก็บแม่เหล็กก็งดไปนะครับ อันนี้ผมเก็บไปแล้วกัน มีแต่หมีเหลืองกับหมีชมพู ไม่มีผลอะไรครับ นี่ครับ ชุดนี้จำ เก็บกันยาวๆเลยครับ เหรียญไม่สนครับ ใช้แค่เท่าที่มี เก็บเหรียญไปเรื่อยๆ เก็บไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขาลงให้มาเก็บ พยายามเน้นเหรียญทองนะครับ เหรียญ เดียวนี่ช่างมัน แล้วก็ต้องภาวนาให้แม่เหล็กออก แม่เหล็กจากภูตหรือแฟรี่ หรือที่เรียกไทยๆก็เทพธิดา อยากได้เงินเยอะๆก็แล้วแต่เอฟเฟกต์ด้วยนะครับแต่รอบ นี่ครับพยายามเก็บให้หมด เรียบร้อยครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ช่วงเก็บซองครบนี่แล้วผู้ออกจะเป็นช่วงที่ตัวกระพริบ พยายามหลีกเลี่ยงแค่เรื่องหลุมก็พอ นี่ครับมาอันนี้ได้จังหวะแม่เหล็กแล้วไปเก็บได้ก็เก็บครับ อันนี้ถ้าไม่เก็บเรามีสิทธิ์ชน ขอใช้สมาธินิดนึงนะครับ มีอะไรก็สอบถามไว้ คลิปนี้ผมจะเอาลง YouTube แล้วกันมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้ครับ ผมเล่นมายังไม่เคยเติมเลย ก็มีวิธีเก็บตังค์หลายวิธีครับ ตั้งแต่พื้นฐานยัง ขั้นสุดท้าย อาศัยขยันเล่นนะครับ ก็แต่ก่อนก็บ้าเล่นหน่อยครับ วันหนึ่งก็ พยายามเล่นอัพตัว ถ้าอยากรีบมากก็อัพตัวแบบต่อวัน เป็นเกมที่ไม่ซีเรียสครับเกมนี้ แต่อย่าไปกดอะไรหรือเผลออะไรหรือเป็นหนี้แบบในข่าวนี่ก็ ต้องระวังครับ เกมนี้เล่นมาไม่จำเป็นต้องเติมครับ แล้วแต่แบตมือถือคุณจะอำนวยครับค่าเน็ตพอ ครับ bonus time คุยกันเพลินๆผมอาจจะเก็บตังค์ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เอาไม่เป็นไรครับเก็บให้ดูเป็นทริคส่วนหนึ่งแล้วกันใครจะเก็บได้มากกว่านี้ก็ แล้วแต่ครับ ของผมขนแมวมันบวกแค่4ก็อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ อาศัยโดนัทเพิ่งจะบวกเต็มเมื่อกี้นี่ พยายามอย่าให้ชนครับถ้าอยากจะได้ตังค์เยอะๆ ผมไม่รู้ว่าเชียร์ลีดเดอร์ให้เลือดเรายัง ผู้นี่อาจจะออกไม่จำกัดนะครับ ถ้ามันจะออกเยอะหรืออะไรมากก็อยู่ที่ speed เรา ถ้าโชคดีเมื่อกี้ถ้าหลบถ้าเป็นไปได้ก็หลบแม่เหล็กนะครับผมเผลอซะละ ได้ตังค์เท่าไหร่ ผมกำหนดไว้ว่าอย่างน้อยชีสเค้กต้องได้สัก 14,000 ครับ เป็นอย่างต่ำ เรามีแม่เหล็กไม่ออกครับอาจจะแย่หน่อย ไม่เป็นไรครับ พยายามทำให้ดีที่สุด ใครมีโดนัทแบบผมนี่ก็เล่นสบายหน่อยครับมีสิทธิ์ขึ้น bonus time แบบชุดเมื่อกี้ได้สบาย หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็นโดนัทขาวแต่ถ้าโดนัทขาวนี่ต้อง100บวกเต็มนะครับ เลือดโดยรวมจะเท่ากับ60ส่วนโบนัสนี่ก็จะเป็นเลือด33 33คูณ4คิดว่าได้เลือดเท่าไหร่ก็คิดเอาแล้วนะครับ แค่2ขั้นนี่ก็ มากกว่าโดนัทขาวตั้งเยอะครับ66เนี่ย ฟื้น2ครั้ง แต่พยายามอย่าตกหลุมครับข้อเสียของโดนัทนี้คือ ตกหลุม คุณก็จะหมดสิทธิ์ ไปสิทธิ์หนึ่งในการฟื้นคืนชีพ ผมได้แค่ 13,000 ครับไม่เป็นไรเราไปต่อ มันแล้วแต่ดวงของแต่ละรอบด้วย พยายามอย่าให้ชนนะครับ เมื่อกี้ก็หลีกเลี่ยงแม่เหล็กไปตัวหนึ่ง นี่ครับนี่แม่เหล็กตัวนี้ก็หลีกเลี่ยงครับ มันจะไปต่อได้ เหรียญหนึ่งเท่ากับ2เท่าคิดดูนะครับ เก็บแม่เหล็กบ่อยๆก็เป็นข้อเสีย นี่เก็บได้ครับจบไว้จบเกมเก็บได้ เยี่ยมครับไฟรี่เพิ่งมา ผมว่าน่าจะได้สัก 15,000 ถ้า ชีสเค้กช่วยยิงสักหน่อยนะ ชีสเค้กยิงในจังหวะ slow slow นี้ก็ตังน้อยอย่างนี้ครับเป็นข้อเสียของด่านนี้เหมือนกัน ดูให้คร่าวๆก็พอละ แล้วแต่ดวงด้วยเทคนิคผม โอ้ยปืนโผโผโผ มาแล้ว เร็วเข้า โผโผโผผมโอ้ย ผู้ชีสเค้กไม่ออกครับ ดีไซน์มาแทน อ้าย แย่จังไม่งั้นคง 15,000 ครับ นี่ครับ 43,000 พอดีช่วงนี้เป็นวันหยุดก็มี 10% ด้วย แล้วแต่รอบนะของแต่ละรอบด้วย ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ